สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการใต้ปีกฝนหลวง วันนี้อยู่กับผมสาชาติ เล่าสวัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้เกริ่นไว้ว่าสัปดาห์นี้จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฝนหลวงตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงได้รับการยกฐานะเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ครั้งนั้นครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทางพื้นที่ภาคอีสานครับเพื่อไปเยี่ยมเยียนประสบนิกรของพระองค์ และพบว่ามีปัญหาภัยแล้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้เลยครับผม
เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 ณ แยกหนองแวง ทางแยกกุฉินารายณ์กับสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎรแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทรงเห็นความเดือดร้อนของราษฎรจากปัญหาภัยแล้ง หลังจากนั้นจึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลเข้าเฝ้า และได้พระราชทานแนวพระราชดำริการทำฝนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร 14 ปีต่อมาในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 ณ สนามบินหนองตะกู อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา คณะทดลองการทำฝน ได้ทดลองใช้น้ำแข็งแห้งโปรยเข้าไปในเมฆ จนทำให้เมฆเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีเข้มขึ้น จนกระทั่งเกิดเป็นเม็ดฝน และในเช้าวันต่อมา ได้มีการสอบถามจากชาวบ้านในบริเวณนั้น และได้รับการยืนยันว่ามีฝนตกจริง
หลังจากการทดลองในครั้งนั้นครับ พระองค์ยังทรงวิจัยและพัฒนาร่วมกับหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล และนักวิทยาศาสตร์จนก่อเกิดสารสูตรหนึ่งที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาสารฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
นอกจากการค้นพบสารฝนหลวงสูตรหนึ่งแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้จัดซื้อเครื่องบินแอร์ทรัคจำนวน1ลำ เพื่อใช้ในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวง และในวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2514 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเจิมเครื่องบินลำดังกล่าวเป็นลำแรก เพื่อเป็นมหามงคลแด่ทีมนักล่าเมฆอีกด้วยต่อมาในปีพุทธศักราช 2515 ประเทศสิงคโปร์ได้เกิดภัยแล้ง และได้รับข่าวเรื่องความสำเร็จในการทดลองการทำฝนของไทย จึงได้ส่งนักวิทยาศาสตร์มาขอรับการถ่ายทอดขั้นตอนการทำฝน โดยในวันที่ 19 ตุลาคม ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสาธิตการทำฝนด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งเกิดฝนตกบริเวณเหนือเขื่อนแก่งกระจาน สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่เหล่านักวิทยาศาสตร์จากประเทศสิงคโปร์ได้ประจักษ์ถึงพระอัจฉริยภาพในเรื่องการดัดแปรสภาพอากาศของพระองค์ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดัดแปรสภาพอากาศให้ดียิ่งขึ้น โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2535 ซึ่งเป็นสถานีเรดาร์ฝนหลวงแห่งแรกที่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ใช้สนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบัน และเพื่อให้การปฏิบัติการฝนหลวงเป็นไปในทิศทางเดียวกัน พระองค์ทรงพระราชทานตำราฝนหลวงรูปภาพการ์ตูน โดยสร้างจากคอมพิวเตอร์ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง อธิบายถึงขั้นตอนการปฏิบัติการฝนหลวงใน 6 ขั้นตอนประกอบด้วย ขั้นตอนการก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน โจมตีแบบแซนด์วิช การเสริมการโจมตี การโจมตีเมฆเย็น และการโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิช เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 และในปัจจุบัน กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์มหามงคล ประกอบไปด้วยตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยภปร.อยู่ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ครอบอยู่เหนือพญานาคมีปีกพ่นน้ำ อันหมายถึงเทพเจ้าแห่งการให้น้ำทางอากาศ และความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวง และเบื้องล่างมีอักษรคำว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พวกเราชาวกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้รับจากพระองค์ท่าน พระบิดาแห่งฝนหลวง
คุณผู้ชมครับและนั่นคือเหตุการณ์สำคัญนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้รับการยกฐานะเป็นกรมเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2556 ครับและในวันที่ 25 ที่จะถึงนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจะครบรอบปีที่ 8 ของการสถาปนาแล้วนะครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านที่มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือราษฎรของพระองค์อย่างแท้จริง สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเราจะนำเสนอเรื่องราวของแผนปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2564 จะเป็นอย่างไรคราวหน้าติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามช่องทางการสื่อสารของรายการใต้ปีกฝนหลวงได้ทางโซเชียลมีเดียครับขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีครับ